สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ป้าดอกไม้ก็จะพาทุกท่านขึ้นไปชมวิวที่ชาเล่เอครอยนะคะ ที่เมืองเลโมสค่ะ โอ้โห ทุกคนต้องจอดรถแล้วค่ะ ผ่านไปไม่ได้จริงๆ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปชาเล่นะคะ ที่เมืองเลโมสนะคะทุกคน ทางฝั่งโน้นก็จะเป็นเมืองเลซ่าที่ป้าดอกไม้ทำคลิปที่แล้วนะคะ สุดยอดเลยค่ะวันนี้ อากาศสดใสมากค่ะวันนี้ เอฟ ซี ป้าดอกไม้ก็ยังไม่ได้ไปทำงานที่ไร่องุ่นนะคะ จะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวที่เมืองเลโมสนะคะ แถวชาเล่นะคะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้ค่ะ อากาศแจ่มใสมากค่ะ เอฟ ซี จะถือโอกาสพาทุกคนเดินชมวิวแถวใกล้ๆชาเล่นี่แหละค่ะ ทุกคนวันนี้อากาศแจ่มใสมากค่ะ ทุกคนไปกันเลยค่ะ ชาเล่อยู่ตรงโน้นนะคะ เอฟ ซี โอ้โห ดอกฟันสิงโตกำลังบานเลยค่ะ ระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรกว่าๆนะคะ ทุกคนตรงที่ป้าดอกไม้ยืนอยู่นี้นะคะ โอ้โห โอ้วันนี้น้องวัวกินหญ้าอย่างมีความสุขค่ะ กับแสงแดดที่อบอุ่น เริ่มแล้วนะคะ เอฟ ซี ฤดูกาลแห่งสีสันสวยงามค่ะ จะเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มตัวแล้วนะคะ อีกไม่นานหิมะบนเทือกเขาก็จะละลายหายไปนะคะ มีแต่สีสันสวยงามเขียวขจีไปทั่วละค่ะ แล้วก็สีสันต่างๆจากดอกไม้นานาชนิดนะคะ ที่เขาเกิดตามธรรมชาติค่ะทุกคน จุดชมวิวของป้าดอกไม้อยู่บนขอนไม้ค่ะทุกคน <laughs> มาสูดอากาศดีๆบนภูเขาด้วยกันค่ะทุกคน ป้าดอกไม้นั่งพักแป๊บหนึ่งค่ะตรงโน้นนะคะ เหมือนป้าไม้รู้สึกว่ามันแปลกๆอะค่ะ มันเหมือนแบบขาดอะไรสักอย่างค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วนะคะ โซนนี้มันจะมีต้นไม้สูงๆเนาะ เดี๋ยวป้าดอกไม้จะพาขึ้นไปดูค่ะทุกคน อุลาล่า โน่นค่ะ โค่นไปแล้วต้นไม้ใหญ่ อุ้ยเสียดายจังเลย การโค่นล้มแบบธรรมชาติค่ะทุกคนหมายถึงลม ลมแรงค่ะ แล้วก็มีฝนหิมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความชื้น ทางเนี้ยค่ะจะแบบเขาจะสูงใหญ่กว่าเพื่อนเลยค่ะ ทุกคนป้าดอกไม้ว่าแล้วเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างอะค่ะ โอ้ย ดูโคนเขาสิ เหมือนมันผุจากข้างในอะค่ะ เอฟ ซี โอ้ย ดูสิ ผุ ตรงโน้นก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนที่เขาโค่นล้ม เอ่อ โดยธรรมชาติ โดยที่ว่าลมฝนหิมะอะไรต่างๆนานานะคะ พฤษภาค่ะ ทุกคนยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นยังไม่มีเห็ดให้ วี เอฟ ซี <laughs> ต้นที่สองค่ะ เดี๋ยวลงไปดูเกิดอะไรขึ้น ต้นสนเหล่านี้ค่ะ โอ้ย อืมโอ้โห เหมือนกันเลย เอฟ ซี มาจากตรงไหนเนี่ย ไหนดูสิ อ๋อก็อยู่เป็นคู่เหมือนกันนะ ยอดของเขานะคะ ทุกคนก็ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง <laughs> ทะลุไปตรงโน้นนะคะ ป้าดอกไม้คิดว่าน่าจะประมาณยี่สิบกว่าๆเมตรค่ะทุกคน โอ้โห เอฟ ซี หลังชาเล่ปีนี้ต้นไม้ ต้นสนก็โค่นไปสองต้นค่ะ ก็คือเขาจะสูงใหญ่มากค่ะ ทุกคนเวลาเรามองมาอย่างเงี้ยเขาจะแบบสูงตระหง่านเลยนะคะ ป้าดอกไม้คิดอยู่แล้วว่ามันต้องขาดอะไรสักอย่างก็ เนี่ยค่ะ ทุกคนวันนี้ก็มาเห็นแล้วค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ อุ้ย เอฟ ซี หลังจากที่หิมะละลายนะคะ จากช่วงต่ำๆของอ่าที่นี่นะคะ ก็คืออยู่หลังชาเล่ก็จะเห็นได้ว่ามีเขียวขจีไปทั่วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ดูสิคะบลูเบอร์รี่ลูกอ่อนๆนะคะผลดกดีมากๆเหมือนทุกปีเลยค่ะ โอ้โห ปีนี้ป้าดอกไม้ต้องรีบมาก่อนน้องวัวแล้วล่ะค่ะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะ เอฟ ซี อีกสักพักป้าดอกไม้ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ สะพานไม้หิมะค่ะ เพราะว่าเขาทำไว้สำหรับเอ่อรองรับหิมะนะคะ ทุกคนในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าตรงข้างล่างก็จะเป็นคลองน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โหสวยงามมากๆเลยค่ะอ่าฮะทุกคนเห็นไหมคะกล้วยไม้ธรรมชาตินะคะ ที่นี่เขาจะเรียกอย่างนี้นะคะ ก็เริ่มขึ้นมาปรับปลายแล้วค่ะ ทุกคนก็เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ อยู่หลังชาเล่นี่เองค่ะ ค่ะ เอฟ ซี วันนี้ป้าดอกไม้ก็พาทุกคนเดินลัดเลาะตามตรอกซอกซอยเล็กๆนะคะในป่าข้างหลังชาเล่นะคะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะ จะเห็นได้ว่ามีสีเขียวสดใสขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็เริ่มมีดอกไม้ดอกเล็กๆนะคะ ทุกคนนานาชนิดก็เริ่มผุดโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ เอฟ ซี สำหรับถ้ามีโอกาสป้าดอกไม้ก็จะรีบขึ้นมาบนชาเล่ก็เหมือนแบบว่าส่วนตัวป้าดอกไม้เองมันก็เหมือนแบบธรรมชาติบำบัดอะค่ะ ป้าดอกไม้จะชอบแบบนี้มากกว่าเวลาเราอ่าเหมือนแบบว่ามันเครียดมันโน่นนั่นนี่สารพัดนะคะ ที่มันทำให้เราไม่ค่อยสบายใจนะคะ มันเวลาขึ้นมาอย่างเงี้ยเดินถึงแม้ว่าจะเดินคนเดียวนะคะ มันมันก็ไม่น่ากลัวนะคะ พูดถึงเพราะว่าเราชินอ่ากับสถานที่แล้ว มันรู้สึกว่าสบายใจขึ้นค่ะ ได้ผ่อนคลายหายใจโล่งๆนะคะ แล้วก็มีพลังเพื่อที่จะไปสู้ต่อในวันถัดไปนะคะ ทุกคนค่ะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ป้าดอกไม้ก็จะขอลา เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขมากๆค่ะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ